สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในเรื่องการคูณการหารเศษส่วนและจำนวนคละกันค่ะ มาดูการคูณเศษส่วนและจำนวนคละกันก่อนนะคะ การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับทำได้โดยการนำตัวเศษไปคูณกับจำนวนนับ โดยตัวส่วนยังคงไว้เหมือนเดิม ยกตัวอย่างเช่น เศษ4ส่วน5คูณด้วย12 วิธีทำนะคะ ก็เอาตัวเศษก็คือ4ไปคูณกับจำนวนนับก็คือ12 4ไปคูณกับ12 ตัวส่วนคือ5คงไว้เหมือนเดิม4คูณ12 ก็จะได้เท่ากับเศษ48ส่วน5ซึ่งเป็นเศษเกินเราก็ทำให้เป็นจำนวนคละจะได้เท่ากับ9เศษ3ส่วน5ค่ะ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะทำได้โดยการนำตัวเศษไปคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนไปคูณกับตัวส่วน ยกตัวอย่างเช่น เศษ2ส่วน3คูณกับเศษ5ส่วน10 ตัวเศษก็คือ2ก็เอาไปคูณกับตัวเศษก็คือ5ตัวส่วนคือ3นำไปคูณกับตัวส่วนก็คือ10ก็จะได้คำตอบเท่ากับเศษ10ส่วน30สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน3การคูณจำนวนคละทำได้โดยการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน จากนั้นแล้วจึงหาผลคูณ ยกตัวอย่างเช่น2เศษ1ส่วน3คูณ1เศษ2ส่วน4 2เศษ1ส่วน3ทำให้เป็นเศษเกินก็จะได้เท่ากับเศษ7ส่วน3 1เศษ2ส่วน4ทำให้เป็นเศษเกินก็จะได้เท่ากับเศษ6ส่วน4จากนั้นนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษ42ส่วน12ซึ่งสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยการนำ6ไปหาร ก็จะได้เท่ากับเศษ7ส่วน2ซึ่งเป็นเศษเกินก็ทำให้เป็นจำนวนคละจะได้คำตอบเท่ากับ3เศษ1ส่วน2ค่ะ กิจกรรมหน้า76นะคะ แสดงวิธีการหาผลคูณ ซึ่งมีทั้งหมด12ข้อ
ให้เด็กๆเลือกทำ5ข้อนะคะ ข้อไหนก็ได้แสดงวิธีคิดมา5ข้อค่ะ
ต่อไปมาดูการหารเศษส่วนและจำนวนคละกันบ้างค่ะ การหารเศษส่วนนะคะทำได้โดยการคูณตัวตั้งด้วยส่วนกลับของตัวหาร นั่นก็คือการเปลี่ยนจากหารเป็นคูณ กลับตัวเศษให้กลายเป็นตัวส่วน ยกตัวอย่างเช่น เศษ3ส่วน5หารเศษ2ส่วน3วิธีคิดนะคะ เราก็เปลี่ยนจากการหารเป็นการคูณ เปลี่ยนตัวเศษเป็นตัวส่วน ก็จะได้เท่ากับเศษ3ส่วน5คูณด้วยเศษ3ส่วน2เอาตัวเศษไปคูณกับตัวเศษ เอาตัวส่วนไปคูณกับตัวส่วน ก็จะได้คำตอบเท่ากับเศษ9ส่วน10ค่ะ แล้วการหารจำนวนคละล่ะคะทำยังไง เด็กๆพอจะรู้ไหมเอ่ย การหารจำนวนคละนะคะทำได้โดยการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกิน และหาผลหารโดยการคูณตัวตั้งด้วยส่วนกลับของตัวหาร นั่นก็คือการทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน จากนั้นเปลี่ยนจากหารเป็นคูณ กลับตัวเศษเป็นตัวส่วนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 5 เศษ2ส่วน4หาร 3 เศษ1ส่วน2วิธีทำนะคะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็จะได้เท่ากับเศษ 22 ส่วน 4 หารเศษ 7 ส่วน 2 ทำการเปลี่ยนจากการหารเป็นคูณกลับตัวเศษเป็นตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษ 22 ส่วน 4 คูณด้วยเศษ 2 ส่วน 7 นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษ 44 ส่วน 28 ซึ่งสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ โดยการนำ 4 มาหารจะได้เท่ากับเศษ 11 ส่วน 7 ซึ่งเป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 1 เศษ 4 ส่วน 7 นั่นคือคำตอบค่ะ กิจกรรมหน้า 78 แสดงวิธีการหาผลหาร ซึ่งมีทั้งหมด 12 ข้อ
ให้เด็กๆเลือกทำ5ข้อเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นงานในครั้งนี้จะมีทั้งหมด 10 ข้อ เป็นการคูณ 5 ข้อ และการหาร 5 ข้อค่ะ สำหรับวันนี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ